สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับช่องเท่ทำมาหากินสิ่งเที่ยวเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเอ่อ
Yes!
สายกระไดสายแหเนาะครับเนาะเพิ่นว่าสายใส่ เป็นสายเซียนครับสายบ่เซียนว่าใส่สายเซียนแล้วมันสิมันว่าซั่นแม่นบ่ครับเอาไปติดตามกันเลยครับสิมีสองแบบ สองรุ่นครับ ครับผมก็มาติดตามกันเลยครับ สายกระได <coughs> สายแหวานเนาะครับ อ่าสิมีสองรุ่น อันนี้คือเป็นสาย ธรรมดาเพิ่นว่าสายแบบธรรมดา อันนี้เป็นสายแบบเซียนว่าซั่นครับ เป็นแบบถักครับ เขาเอิ้นว่าตัวนี้ถักสี่มีถักสี่ถักแปด เพิ่นว่าใส่ แม่นบ่แม่นเซียนใส่สายเซียนก็สิหว่านหมานว่าซั่นเพิ่นว่าเด้ อันนี้ก็จักสิแม่นบ่แม่นดอกแต่ว่าลองมาแล้วก็ ก็ไคอยู่ครับก็ดีอยู่ อันนี้ก็คือหม้อง หม้องใส่ข้อมือเนาะ ทางนี้ก็เป็นหม้องใส่ เอ่อ หม้องใส่แหครับ อันนี้คือว่าคันมีตัวนี้นี่บ่งัดออกมานี่บ่ เอ่อแม่นบ่แม่นเซียนเซียนแหเห็นก็ว่าแม่นเซียนล่ะครับ อ่าคันเป็นสายถักแนวนี้เนาะ
Wow.
นี่แหละครับ <coughs> คือว่า บ่แม่นเซียนแต่ว่าขู่ไว้ก่อนนะว่านงูๆปลาๆก็ได้นะครับ <laughs> บาดนี้คืออันนี้สายธรรมดา แต่ว่าคนก็ใช้หลายคือกันแหละเนาะเราก็ใช้คือกัน ก็เพิ่นว่า ก็สายธรรมดา แต่ว่า คันเห็นสายถักเนี่ยเพิ่นจั่งว่าเซียนนะครับ อันนี้ก็ ก็คือเซียนอยู่แต่ว่า แต่ว่าบ่คักใจส่ำสายถักเนาะเพิ่นว่าครับ นี่ล่ะก็คือว่า เดี๋ยวเดี๋ยว อี พี รุ่นสิเอามา ใส่ เอ่อใส่แหให้เบิ่งครับ ว่า ว่าวิธีการใส่หรือว่าจั่งใด <coughs> อันนี้คือคือเอามาให้เบิ่งครับ คือว่า อี พี นี้เอามาให้เบิ่งคือว่าสาย สายกระไดแหอันนี้คือสายสายเขียวนี่คือสายเซียนเนาะครับ สาย สายเซียนสายถักเพิ่นว่าครับ อันที่สองนี่ก็คือว่า สาย บ่แม่นเซียนแต่ว่าเซียนก็ใช้คือเก่าล่ะครับ ก็ อี พี นี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็เอาสายกระได มาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ ติดตาม อี พี หน้าว่าสิมา ใส่แหให้หว่านหว่านให้เบิ่งหรือว่าจั่งใด เนาะครับ ก็ ขอกราบสวัสดีครับ